โดดเดี่ยวดังขุนเขา <coughs> เงียบเหงาดุจทะเล แข็งแกร่งดังหินผา อ่อนไหวดุจสายลม ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อ บอกร้ายแสลงดิน สวัสดีครับผมสัญญาไก่ย่างครับผมครับ วันนี้มีแนวทาง สองตัวล่างรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม มาฝากพี่น้องครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆครับผม ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขครับผมครับ ผมพูดเหมือนผมท่องมาเลยอะครับผม สวยครับ ผมว่าสวยนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับผม ฝาก <coughs> กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาด กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ หลังหวยออกแล้ว ผมจะนำสาระดีๆมาฝากพี่น้องครับผมครับ ตอนนี้ผมอยู่ไร่ลายสือของพี่นิดลายสือนะครับ ก็ท้องไร่ท้องนานะฮะ ล้อมรอบด้วยป่าอ้อย นี่เป็นคลองนะครับ คลองนี่รอบอ้อมนี่เลยครับ ตรงนู้นจะเป็น อ่า ฟาร์มเป็ดนะฮะ เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่นะฮะ ของกินเยอะมากครับผมครับ เป็นวิถีบ้านๆ ผักบุ้งแดง ผักบุ้งขาว เก็บมาต้มกินกับน้ำพริกนะฮะ เมื่อวานมื้อเย็นก็กิน ผัดผักบุ้ง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งขาว ครับผม แล้วมีผักหลายๆชนิดนะฮะ คือของกินเยอะมาก ขอแค่มีข้าว เพิ่นก็ทำนาด้วยครับ เลยคลอง เลยคลองนี่ไปนะฮะ จะเป็นทุ่งนานะฮะ เป็นทุ่งนา เลยทุ่งนาไปก็จะเป็นป่าอ้อยฮะ ด้านหน้าผมนี่ก็เป็นเมื่อก่อนเป็นป่าอ้อย แต่ตอนนี้ พี่นิดแกปลูก พยุงฮะ ปลูกพยุงนี่เหมือนการ เหมือนการ ปลูกต้นไม้เหมือนเราสะสมทรัพย์เก็บไว้ เพื่ออนาคต <coughs> เพื่ออนาคตจริงๆครับ ห้าปีสิบปี ต้นละหมื่นพอ พี่นิดปลูกไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ต้นฮะ เพิ่นตั้งเป้าไว้จะปลูก หนึ่งหมื่น ต้น เพื่อตอบแทนแผ่นดิน อันนั้นคือเพิ่น เพิ่นเป็นกวี เป็นกวีก็คิด คิดต่างจากคนทั่วไปนิดนึง เพิ่นบอกว่า อากาศจะได้ดี มีร่มเงา เป็นสวนป่าเอาไว้ให้ลูกหลานดู ถ้าเป็นผมนะ ผมเป็นพ่อค้า ต้นละหมื่นสิบต้นเอา แสนหนึ่ง ร้อยต้น ล้านหนึ่ง พันต้นสิบล้าน แต่เชื่อเถอะครับ หลายร้อยล้าน ต้องนับถือครับ นับถือ ปกติก็นับถืออยู่แล้ว เอ้า พูดอะไรวะนี่ เอ้า มาดูกันครับผม มาดูกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ทางตัวเลขของสถิติ นะครับ เป็นการคำนวณ คณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม นี่ผมเขียนเสร็จแล้ว ถึงเอามาให้พี่น้องดู อันนี้คือต้นฉบับ อันนี้คือต้นฉบับ ผมถ่ายรูปลงในกลุ่มนะฮะ แต่นี่ให้พี่น้องดูนี่ <laughs> ผมเขียนเป็นชั่วโมง <coughs> ล่างงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออกตืดตืดตืด สองเจ็ดประสัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขครับผม ล่าง ห้ากับเจ็ด วิ่งล่าง ห้ากับเจ็ด รูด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  รูดล่าง นะฮะ รูดล่าง ห้าเจ็ด ผมวิ่งเลยเนี่ย สองห้าเจ็ด ผมเน้น สองเจ็ด แต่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  ผมเน้นสองเจ็ดฟันเจ็ดครับนี่ พูดมาตั้งสามนาทีสี่นาที มารวบรัดเอาทีเดียวเลยฟึบ ล่างงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด่นล่าง ผมเริ่มจะเขียนตัวหนังสือกับการเก่งขึ้นแล้วพุ่นแล้วย่องเจ้าของ เพราะว่าผมเขียนบ่อย มีสีด้วยครับวันนี้มีสีด้วย ลงทุนไปหาร้านขายเครื่องเขียน <laughs> ซื้อมา ครับผม อ้าว เน้นๆเลยนะครับ ล่างงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับ เด่นล่างเนี่ย อยู่ใส่ละ เขียนเก่งไปนะเขียนผิด ล่างงวดประจำวันที่สิบหกสิงหานะครับ เด่นล่าง สอง ห้า เจ็ด รูดห้า เจ็ด ฟันเจ็ดครับ จับวินสองตัวก็สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ดชอบส่วนตัวสอง เจ็ดครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ขออภัยครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ให้ดูน้อยเดียวพูดตั้งแปดนาที ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ช่วย กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมรู้ว่าผมไม่มีทักษะ ไม่มีความสามารถเยอะ ผมมีแต่ความ อยากอยากทำ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ